คาบ้าน สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลย แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะอย่าให้หลอดอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะ ใครอยากได้ซื้อเจ๊ดำนะก็ตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศ แอดไลน์มาได้ที่แอดเจ๊ดำ Official มีแอดมินดูแลนะก็มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะอ้าววันนี้จะมาประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะ เกมที่ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาให้กับทีมอย่างบอร์นมัธไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม เกือบจะเป็น ศูนย์ สี่ เกือบจะเป็น ศูนย์ ห้า ด้วย ถ้า วี เอ อาร์ ไม่ริบกลับไป สอง ลูกนะ ก็แพ้ยับเยินเกินห้ามใจ และนัดที่ชนะฐานอากาศคารักเชลซีมา สองหนึ่ง แบบเล่นดีๆ ชนะเขาเพื่อ โดยทีมเยือนอย่างบอร์นมัธเนี่ยได้ สาม ประตูนะจ๊ะจากโดมินิกโซลันกี้เด็กเก่าของพวกพี่ปรีเขานะ แล้วก็ทางด้านของฟิลิปบิลลิงตัวสำรองรวมไปถึงปิดท้ายด้วยมาร์กอสเซเนซี่ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์เก็บ สาม แต้มสำคัญไปสำหรับบอร์นมัธนะ ก็เป็นการชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลย โอ้โห ดูแต่ละสถิติมาในแต่ละยุคนี่นะ หนักจริงๆนะ และยูไนเต็ดนะ แพ้คาบ้านนะ เป็นนัดที่ สามสิบห้า นับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาถึงตรงนี้ สิบ ปี แพ้คาบ้านไปแล้ว สามสิบห้า นัด แต่ย้อนกลับไปในยุคเซอร์อเล็กซ์ ยี่สิบหก ปี เซอร์อเล็กซ์แพ้ในบ้านแค่ สามสิบสี่ เกม เท่านั้นเอง ถือว่าเป็นสถิติที่ห่วยแตกมากๆเลยนะ ในยุคหลังจากป๋าวางมือนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะทำให้ตอนนี้เนี่ยนะยูไนเต็ดเนี่ยนะ สิบหก นัดชนะ เก้า แพ้ เจ็ด ยิงได้ สิบแปด เสีย ยี่สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้ลบสามนะ แล้วก็หยุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันเลยว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้าง วันนี้เจ๊ดำย้ำเลยนะ ให้คะแนนแบบโหดๆเลย มึงเละกันมากเกินห้ามใจจริงๆนะ อ่ะมาเริ่มมาที่ผู้รักษาประตู องเดรเดอะซ่งติงโอนาน่านะจ๊ะ ใช้เท้าดีก็ไม่ได้ดีมาก แต่ใช้มือไม่ได้เลย อันนี้ย่ำแย่มากนะ ประตูแรกที่เสียโอเคละ ลูกโต้กลับมาปิดมุมไม่ดีอ่ะยกประโยชน์ให้นะ ถือว่าเป็นเกมสวนกลับของบอร์นมัธที่ทำได้ดี ประตูที่สองลูกโหม่งของบิลลิงก็ไม่ได้ไกลตัวมากอ่ะแต่ก็ยกประโยชน์ให้ลูกโหม่งมันก็กะยาก ประตูที่สามโหม่งจากเตะมุมของมาร์กอสเซเนซี่อันนี้ยืนขาตายหมดสิทธิ์เลย แล้วก็ไม่สามารถช่วยแมนยูไนเต็ดได้สักกระเซฟเดียวนะ เพราะฉะนั้นเจ๊ดำดูแล้วนะ ใครจะว่ายังไงแล้วแต่นะ ใครจะบอกโอนาน่าต้องให้เวลาต้องบิวอัพเกมฟุตบอลโมเดิร์นเจ๊ดำย้ำตรงนี้อีกคำเดิมเลยนะจ๊ะหลายๆคนที่ดูเจ๊ดำมาตลอดพูดคำนี้มาตลอดสำหรับตัวฉันเองนะผู้รักษาประตูต้องรักษาประตูให้เหนียวไว้ก่อนไอ option การเปิดบอลการบิวอัพใช้เท้าเป็น option เสริมนะ ซึ่งดูสิอลิซงเบเกอร์เห็นไหมเซฟลูกโหม่งของโยคิมอันเดอร์สันเซฟลูกยิงของเจฟเฟอร์สันเลอมาอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะเก็บแต้มสำคัญได้ หรือแม้แต่ผู้รักษาประตูอย่างเอมิมาร์ติเนสของวิลล่าที่พาวิลล่าบินสูงอยู่ตอนนี้ ก็เซฟหลายต่อหลายช็อตที่น่าสนใจ กลับกันมาดูประตูของเราเดอะซ่งติงมึงเซฟบ้างเหอะนะขอร้องละเออใครจะชมใครจะเชียร์ใครจะบอกว่าโอ้ยเจ๊ไอ้คติอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่เลยแต่เกินรับได้ว่ะตรงเป็นตุงแบบนี้ไม่ไหวจริงนะวันนี้โอนาน่าเอาไปสามคะแนนไปดูที่แบ็คขวานะจ๊ะดีโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายนะจ๊ะชิบหายสมชื่อจ้ะโอ้โหเติมขึ้นไปนี่นะหลังลอยโบเลยนะแนวรุกของบอลหมัดเนี่ยนะพากันมาเนี่ยถ้าไม่มีฮาร์รี่ แม็กควายช่วยไว้นะชิบหายกว่านี้เจ๊ดำบอกเลยนะดาโลก็คงพัฒนาไปกว่านี้ไม่ได้ในมุมเจ๊ดำนะเจอมันแบบนี้แหละเดี๋ยวค่อยขอโทษมันทีหลังก็แล้วกันเกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่เขาห่วยแตกมากๆนะดาโลเอาไปสี่คะแนนไปกันที่แบ็กซ้ายอย่างเซโกเดอป้อแป้เรกิลอนกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะหลายคนชื่นชอบเขานะเจ๊ดำก็โอเคก็ชอบแหละเรื่อง passion เรื่องความมุ่งมั่นอะไรก็ตามแต่การเปิดบอลการพาบอลทะลุทะลวงรวมไปถึงการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายถือว่ายังทำได้ไม่ดีไม่รู้เพราะว่าขาดเกมไปนานกับสเปอร์นะกลับมาอยู่ยูไนเต็ดก็เจ็บไปอีกอะไรกลับมาเล่นตรงนี้ก็ดูเหมือนยังไม่ลงล็อกไม่ค่อย work เท่าไหร่ซึ่งเจ๊ดำดูแล้ว นะมันก็ได้ประมาณนี้นะก็ไม่รู้สิถ้าดีจริงแน่จริงเรอัลมาดริดก็คงไม่ปล่อยตัวออกมาง่ายๆแบบนั้นแน่ๆนั่นเองเหมือนที่หลายคนชอบบอกว่ามาดริดก็คงไม่ปล่อยกาเซมิโร่ไม่ปล่อยวารานมาให้เราเช่นเดียวกันในเคสของเรกิลอนเจ๊ดำก็มองแบบนั้นนะเพราะนั้นวันนี้ก็ไม่ใช่วันที่ดีของเรกิลอนเดอะป้อแป้นะจ๊ะห้าคะแนนมาที่คู่เซนเตอร์แบ็กของเราอย่างลุคเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอกันบ้างแล้วกันเปิดบอลพลาดเป็นที่มาของการเสียประตูที่สองและจังหวะประกบตัวก็ตัวเล็กกว่าเขาก็ขึ้นหม่งแย่งเขาไม่ได้เจอเขาเบียดเจอเขาบดการขึ้นเกมที่เป็นจุดเด่นก็หายไปเพราะเจอแนวรุกของบอลมัดเนี่ยทั้งจี๊ดทั้งแข็งแรงเนี่ยบี้มาบดมาเนี่ยนะเละเหมือนกันนะสำหรับลุคชอนะหรือว่าอีเบิ้มของพี่จอมบอบูนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ก็เป็นเกมที่มาตรฐานต่ำลงไปกว่าที่เคยทำได้วันนี้ไม่ดีนะลุคชอนะสี่คะแนนอ้าวมาที่คนที่เด่นที่สุดในทีมทีมนี้ซึ่งเจ๊ดำไม่คิดว่าจะพูดคำนี้มาก่อนนะในชีวิตนะนั่นคือฮาร์รี่ แม็กควายหรือว่าเดอะเสยของพวกเรานั่นเองนะจ๊ะแบกทีมจนไม่รู้จะแบกยังไงนะเอาใช้คำนี้แล้วกันไม่ได้ดีเหมือนกองหลังทีมอื่นเขาแต่ดีที่สุดในกองหลังทีมเรามันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยสำเร็จตุมปุยแบบนี้เพราะเพื่อนก็ไม่เอาแม็กควายคนเดียวมันก็ไม่ไหวตัดบอลสวยๆได้หลายครั้งพาบอลขึ้นมาสวยๆได้หลายครั้งแต่สุดท้ายแล้วมันก็ได้ประมาณนี้แหละซึ่งเจ๊ดำก็พอแล้วนะกับความสามารถของเขาแบบนี้เพียงพอโอเคแล้วอย่าแย่ไปกว่านี้ดีกว่านี้ได้ยิ่งดีแต่วันนี้ไม่น่าเชื่อแม็กควายเป็นเดอะแบกในแนวรับของเราเพียงแต่ว่าช่วยทีมได้เท่านี้มันก็ดีถมไปแล้วนะอ่ะแม็กควายวันนี้นะดีสุดแล้วนะนี้ให้เต็มที่เลยนะหกคะแนนอ่ะมาที่กองกลางกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะโซฟิยานเดอะหลวงอัมราวัตหรือว่าบังบัตนั่นเองนะโอ้โหเป็นเกมที่เหมือนมันลืมฟอร์มเกมกับเชลซีไปอ่ะเกมนั้นโคตรดีมาเกมนี้โคตรเละเลยนะออกบอลช้าและจังหวะกลับตัวไม่ทันประตูแรกที่เลวิสคุกเปิดเข้ามาให้โซลันกี้ชาร์จเข้าไป นั่นก็เป็นหนึ่งจุดที่เห็นได้ชัดเลยว่าออกสตาร์ทเกมด้วยความไม่พร้อมทั้งทีมนะบังบัตเองอยู่ใกล้เหตุการณ์แต่ก็กลับตัวมาสกัดลิวิสคุกไม่ทันนั่นเองก็ถือว่าพลาดไปแล้วในเกมการขึ้นบอลการออกบอลก็ดูเฉื่อยช้าแล้วก็ดูช้าลงไปจากเกมจากเชลซีชัดเจนอันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแบบนี้สำหรับบังบัตนะจ๊ะวันนี้ห้าคะแนนอ้าวมาที่ฮีโร่ของเราในเกมที่แล้วอย่างสกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมอยากปะทะกับทุกคนไงมึงหายไปไหนแม็กโทมิเน่นั่นเองนะจ๊ะเป็นเกมหนึ่งที่หายตัวได้หายตัวเก่งปุ๊บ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 นี่มึงมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนะคอมคงจะบอกแบบนี้อีกแล้วนะเกมที่แล้วเหมาสองประตูเกมนี้เหมาอะไรล่ะครับคุณโอ้หายไปเลยนี่แหละคือสิ่งที่จะดำเป็นห่วงคืออะไรรู้ไหมกองกลางเราเคลื่อนเกมไม่ได้อาศัยจังหวะฉาบฉวยไปทำประตูแล้วก็บอกว่าเขาเล่นดีซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ภาพลวงตาเลยกองกลางที่ดีต้องมีส่วนร่วมกับเกมขึ้นเกมแพ็คเกมนะสวิตช์เกมไปมาดึงช้าดึงเร็วแล้วค่อยไปยิงประตูแต่แม็กทอมมันก้าวข้ามทุกอย่างไปเพื่อไปยิงประตูมันทำให้ความสม่ำเสมอของทีมหายไปด้วยนั่นเองนะวันนี้ก็ไม่ดีนะแม็กทอมนะเอาไปสี่คะแนนอ่ะมาที่กัปตันทีมจอมยั่วของเราบรูโน่เดอะยั่วเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงโดนใบเหลืองอีกหนึ่งใบสะสมครบห้าใบก็ได้รับรางวัลสมนาคุณนะจ๊ะและเป็นรางวัลสมน้ำหน้าคุณติดโทษแบนในเกมแดงเดือดซะอย่างนั้นไม่รู้วางยาพี่เทนฮากหรือเปล่านะไหนๆมึงจะไปแล้วใช่ไหมกูไม่ลงก็แล้วกันนะเกมหน้ากูติดโทษแบนไปเลยอันนี้ก็เกินไปก็คงไม่คิดขนาดนั้นแต่ไอ้เรื่องบ่นไม่เลิกเถียงจะเอาชนะกรรมการก็รู้อยู่กรรมการฤดูกาลนี้มันบ้าอำนาจมันเพียบจะตายหาใครเถียงแม่งแจกใบเหลืองขนาดฟ้องจะเอาใบเหลืองจากคู่ต่อสู้ยังโดนใบเหลืองได้เพราะนั้นการที่บรูโน่ไปทำแบบนั้นนี่คือไม่รู้จักโตแล้ววันนี้บรูโน่ถอยมาเล่นเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรปกติเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแต่พอมีแม็กทอมมาปั๊บบรูโน่ต้องถอยมาเชื่อมกับอัมราบัตทำให้การจ่ายบอลของเขาเสียง่ายมากเกินไปแล้วก็อยู่ห่างจากพื้นที่อันตรายไม่พอการเปิดบอลในแนวลึกโดนตัดกลางทางได้หลายต่อหลายลูกแม้จะพยายามเท่าไหร่ก็ตามแต่ผลที่ออกมามันไม่ได้ช่วยทีมในแง่ดีเท่าไหร่นักและการเสียใบเหลืองแบบซื่อบื้อซื่อบื้อแบบนี้จะทำให้โอเคนะบรูโน่วันนี้ย่ำแย่จริงนะเอาไปสี่คะแนนอ้าวมาที่ตัวรุกฝั่งซ้ายอเลฮันโดกานาชายกานาโชในวัยสิบเก้าปีจะดำย้ำอีกรอบนึงอย่าไปหวังพึ่งอะไรน้องมันมากเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่พิสูจน์แล้วว่าไอจะเลี้ยงจะมุดจะตัดเข้าในแล้วจะยิงเนี่ยมันใช้ไม่ได้ทุกครั้งไปต้องหัดเปิดบอลบ้างหัดเล่นชิ่งกับเพื่อนบ้างหัดวิ่งตัวเปล่าบ้างอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่าแต่ก็เก็บเลเวลกันไปแล้วก็ถือว่าฟอร์มก็อยู่ในระดับที่รับได้เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้มันเคยดีกว่านี้เกมนี้ก็ไม่ใช่เกมที่ มีความสุขเท่าไหร่นะสำหรับการอาฉายรวมถึงคนดูอย่างพวกเราด้วยนะจ๊ะอ่ะวันนี้เอาไปห้าคะแนนไปดูนี่ไอ้หมุนหรือว่าอันโตนี่กันบ้างแล้วกันนะพยายามพยายามนะดูรู้เลยว่ามันพยายามมากๆแต่อย่างที่เจ๊ดำบอกแหละซ้ายอย่างเดียวเนี่ยคุณต้องเป็นแบบร็อบเบนคุณต้องเป็นแบบเมสซี่อะไรแบบนี้แต่เนี่ยพอซ้ายอย่างเดียวว่าเลี้ยงเลี้ยงจะไปจะสุดแล้วแม่งดึงกลับมาอีกเลี้ยงเลี้ยงจะผ่านจะผ่านแล้วดึงกลับมาเลี้ยงเลี้ยงจะผ่านจะผ่านคืนหลัง มันก็ไม่ประติดประต่อและการเลี้ยงกินตัวของอันโตนี่มันก็ไม่ไปข้างหน้ามันไปแบบแนวข้างๆแนวแบบทางแบบตัดปุ๊บแล้วคืนหลังเนี่ยมันเสียประโยชน์ไปมากเลยนะแม้จะมุ่งมั่นแม้จะตั้งใจแต่ด้วยความสามารถเท่านี้จะดำมองว่ามันไม่เพียงพอกับการที่จะพายูไนเต็ดกลับไปสู่ในจุดที่เคยอยู่นะจ๊ะและด้วยค่าตัวที่แบกรับไว้ระดับ แปดสิบห้า ล้านปอนด์แบบนี้ก็ไม่แปลกใจที่แฟนๆจะต้องเล็งเป้าไปที่เองนะไอ้หมุนนะเพราะนั้นวันนี้เอาไปห้าคะแนนปิดท้ายตัวจริงกันด้วยคนที่เจ๊ดำก็ไม่รู้ลงมาทำไมเหมือนกันลงมาเพื่อถูกเปลี่ยนออกนะจ๊ะสำหรับอองโตนี่เดอะเฉยมาร์ซิยาวจะได้หมดความอดทนของเขาแล้วนะเก้าปีที่ผ่านมาหมดความอดทนแล้วนี่คือกองหน้าในวัย ยี่สิบแปด ขวบแล้วเล่นแบบนี้หลายคนบอกโอ๊ยขยับแล้ววิ่งแล้ว press แล้วก็แล้วแต่ถ้าหวังจะใช้นักเตะมาร์ซิยาวเกมแนวรุกของยูไนเต็ดก็จะเป็นแบบนี้แหละเล่นร่วมกับเพื่อนก็ไม่ดีจังหวะจะไปกับบอลที่เคยคล่องแคล่วก็หายไปยิงบอลก็เบาเป็นเยี่ยวอย่างเงี้ยซึ่งลูกนั้นเนี่ยที่ยิงแล้วเนโต้รับเนี่ยอาม่าเจก็รับได้ซึ่งดูแล้วเกินเยียวยาและล่าสุดมีข่าวจะต่อสัญญาใหม่ก็ขอให้จำเริญจำเริญนะบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดถ้าจะต่อสัญญาให้กับมาร์ซิยาวออกไปอีกกับการเล่นได้แค่นี้จะทำไม่เข้าใจฮอยลุนเล่นดีๆจับนั่งอามาร์ซิยาวลงแล้วบอกให้พิสูจน์ตัวเองยังต้องพิสูจน์อะไรอีกเหรอเล่นแบบเนี้ยนะอันนี้หมดความอดทนจริงๆนะจะได้เป็นคนหนึ่งที่เคยชอบเขามากนะแต่วันนี้มึงก็กูคาดกันนะจ๊ะเดอะเฉยนะเอาไปสองคะแนนอ่ะไปดูตัวสำรองกันบ้างก็แล้วกันรัสมุสเดอะเป้าสะอาดฮอยลุนนะจ๊ะลงมาแล้วก็พยายามพยายามจะเข็นจะไถจะพิงแต่อย่างที่บอกไปบอลไม่ถึงเพื่อนไม่ฝากมาเล่นร่วมกับเพื่อนไม่ได้วิ่งไล่ไปเนี่ยนะเสียแรงเปล่าปลี้นะและการ pressing ของเพื่อนก็ไม่ได้ช่วยกันมาเป็นทีมเพราะฉะนั้นฮอยลุนยังต้องหาประตูแรกของเขาต่อไปและเจ๊ดำเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายตราบใดที่ทีมยังเล่นได้แค่นี้ก็เป็นงานยากของกองหน้าอย่างรัสมุสเดอะเป้าสะอาดฮอยลุนนะจ๊ะวันนี้ห้าคะแนนอ้าวไปกันที่มาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ดนะจ๊ะหวังจะให้ลงมาช่วยเปลี่ยนเกมด้วยความฟิตด้วยทักษะด้วยเทคนิคด้วยความเร็วอะไรก็แล้วแต่เหมือนเดิมจ้ะข้างหน้าขวางสองกูจะเลี้ยงฝ่าไปติดตั้งแต่คนแรกข้างหน้าขวางสามกูผ่านคนแรกติดตั้งแต่คนสองข้างหน้ามีคนยืนอยู่หนึ่งต่อหนึ่งและฝากเพื่อนแล้ววิ่งตัวเปล่าไปทะลุช่องได้แน่นอนเลี้ยงไปติดเขา เป็นอะไรนักหนาละพ่อเออมันจะมุ่งไปถึงไหนล่ะแล้วอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วมันต้องพัฒนาทัศนคติในการเล่นวิธีการมองเกมการอ่านเกมแต่นี่ยิ่งเล่นยิ่งแย่สำหรับแรชชี่ความมั่นใจหดหายฤดูกาลนี้ยิงแค่สองประตูและเป็นตัวสำรองก็ทำสีหน้าสีตาภาษากายแบบไม่พอใจพวกกูนี่แฟนบอลอย่างพวกกูนี่ต้องไม่พอใจมึงไม่ใช่มึงไม่พอใจสถานการณ์ของมึงก็เล่นได้แค่นี้สำรองก็บุญหัวแค่ไหนแล้วนะสำหรับแรชชี่นะจ๊ะสี่คะแนนอ่ะมาที่ฟาคุนโดเดอะสำรองเปยสตรีกันบ้างแล้วกันเปลี่ยนแปลงตัวเองเรียบร้อยกลายเป็นปีกตัดในปีกเลี้ยงกินตัวหายไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ทักษะคุณไม่ดีความเข้มข้นคุณไม่ได้ และการจบสกอร์หรือพื้นที่สุดท้ายคุณก็ไม่เฉียบขาดไอการเลี้ยงตัดเข้าในมาเหมือนเอาบอลไปฝากให้กองหลังฝั่งตรงข้ามซะอย่างนั้นนะเราอยากเห็นเปเยสตรีในยุคก่อนเลี้ยงสุดเส้นเปิดเข้ามาเลี้ยงกินตัวเล่นร่วมกับเพื่อนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเปิดเข้ามาอะไรแบบนี้แต่เทนฮากติดตั้งปีกเลี้ยงตัดในให้เปเยสตรีไปก็เหมือนเสียผู้เล่นไปอีกหนึ่งคนเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะเอาไปสี่คะแนนปิดท้ายตัวสำรองคนสุดท้ายนะทีมต้องการประตูแต่ส่งจอห์นนี่เอแวนส์หรือว่าไอจอนลงมาก็พยายามจะช่วยไปหม่งลูก set play บ้างเติมเข้าไปเล่นเกมรุกบ้างแต่อย่างที่บอกไปถ้ากองหน้ากับตัวรุกยังพึ่งไม่ได้จะมาพึ่งนักเตะอย่างไอจอนมันก็เกินเรื่องไปหน่อยนะเทนฮากนะเอาไปห้าคะแนนนะไอจอนนะท้ายที่โค้ชของเราคนที่คิดเยอะที่สุดในโลกเกมที่แล้วฟอร์มดีๆทรงดีๆเกมนี้เปลี่ยนตัวแม่งซะอย่างนั้นนะสำหรับเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยจะดำย้ำตรงนี้นะเกมกับบอร์นมัธเนี่ยนะเป็นเกมที่พิสูจน์อีกหนึ่งครั้งว่าการแก้เกมของเขาไม่ได้เรื่องเจอบาเยิร์นมิวนิกชี้ชะตาเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกสุดสัปดาห์หน้าเจอแดงเดือดกับพรีลิเวอร์พูลสองนัดนี้ถ้าแพ้เผลอๆอย่างที่จะดำบอกไว้ในหลายๆสัปดาห์ก่อนหน้านี้ว่าฝีมันจะแตกในเกมแดงเดือดหรือเปล่าจะอยู่พ้นปีใหม่หรือเปล่าสำหรับเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยนะซึ่งส่วนตัวเจ๊ดำอยากให้เขาทำจนจบฤดูกาลนี้ให้มันรู้ไปเลยว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนแต่ด้วยสถานการณ์ด้วยความกดดันตรงนี้เจ๊ดำว่าไม่น่าอยู่ถึงปีใหม่และภาษากายการให้สัมภาษณ์รวมถึงการจัดตัวผู้เล่นตอนนี้ธาตุไฟแตกเรียบร้อยนะเจ๊ดำดูเนี่ยไม่น่ารอดสำหรับเทนฮากนะจ๊ะวันนี้ย่ำแย่จริงนะสามคะแนน อ่ะและนี่คือทั้งหมดนะของการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาบีบๆนวดๆให้กับบอร์นมัธเนี่ยนะคว้าสามแต้มออกไปสบายๆสามประตูต่อศูนย์นั่นเองนะพวกแกคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอดเจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยกันละกันนะจ๊ะเอ้าเหมือนเดิมเจอหน้ากันแบบนี้จะเวลาไหนก็ตามขอให้พวกแกมีความสุขมากๆแล้วกันสำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดอดทนไว้ด้วยกันนะรักเขาไปแล้วก็เชียร์เขาต่อไปแล้วกันจะเกิดอะไรยังไงยังมีเจ๊ดำยืนเคียงข้างพวกแกและพวกแกก็ยืนเคียงข้างฉันด้วยกันแล้วกันนะก็ขอให้มีความสุขมากๆพรุ่งนี้วันจันทร์ไปลุยชีวิตกันใหม่ก็แล้วกันขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนเลยก็แล้วกันยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งถัดไปส่วนวันนี้ ไปเว้ยเออเออ